สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ทุกคน พบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูสอนทักษะภาษานะคะ ตามตารางสอน อ่าไปไปดูว่าคุณครูจะสอนอะไรวันนี้นะคะ หยิบหนังสือภาษาพาทีกับทักษะภาษาขึ้นมาค่ะ ป่าครูไปบทที่สามเรื่องครัวป่านะครัวป่า มารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนก่อนจะเรียนรู้ นะคะโดยคุณครูมาลีตั้งทางทำโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ไป ไปเปิดหน้าที่โอ้ยังไม่เปิดหน้าแรกเลยเปิด ไปดูรูปภาพกันก่อนก่อนที่จะขึ้นบทเรียนบทที่สามเนาะ มาเห็นอะไรบ้างคะเห็นเห็นอะไรบ้างอือหือ ผู้เห็นขบวนช้างเนาะน้องเรียนบอก เห็นขบวนช้างอ่ะ เห็นภูผาและน้ำใสด้วย เห็นพ่อควานวิ่ง แล้วผมก็ยังเห็นใบบอกใบบัว อ่าเหมือนกันเลย นะ ไปดูเขาจะไปไหนกันเนี่ย ผู้สงสัยจังเลย เอ๊ะเขาจะขบวนไปไหนกัน ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าเนาะ ไปดูเนื้อเรื่องก่อนที่เราจะดูเนื้อเรื่องนักเรียนต้องมารู้จักคำนำเรื่อง คือคำศัพท์ของบทก่อนนะคะเปิดไปที่หน้าสามสิบสี่ค่ะ ลูกขาเปิดค่ะ เออป่ะรู้จักคำนำเรื่อง คำแรก อ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะ ไฟ อ่านักเรียนมองนะนี่คือไฟนะคะไฟใครๆก็รู้จักเนาะ แกะอ่าแกะ งอนี่คืออาการงอนะคะโค้งๆอย่างนี้เรียกงอ ห่อ อ่า เริ่มเอามาห่อห่อของขวัญนั่นเองนะคะ ต่อไป ย่าง เอ๊ะย่างทำยังไง อาการย่าง ไม่ใช่ย่างย่างเดินนะคะนี่ยออางอยางไม่เอกย่างคือ เอาอาหารมาปิ้งมาย่างนั่นเอง อ่ะสูงโอ้มองต้นไม้นี่สูงเชียว หนึ่ง นี้นึ่งต่างกับย่างนะคะอันนี้ย่าง อันนี้นึ่งต้องเอามา อ่าเอาน้ำลงไว้ข้างล่างแล้วเราก็วางของที่จะนึ่งไว้ข้างบนแล้วเป็นชั้นๆอย่างนี้เขาเรียกอาการนึ่ง นะคะ ต่อไปทิ้ง อ่าทิ้งก็รู้อยู่แล้วภาพนักเรียนรู้นะนก บนอ่ะนักเรียนเห็นไหมว่าเขาชี้ลูกศรชี้ว่าเด็กคนนี้เขานั่งอยู่บนหลังคาเนาะเรียกว่าบนนั่งอยู่ข้างบน แล้วโยน ตูมโยนไปนะคะ หมดยังเอ่ย ไปที่หน้าสามสิบสี่ต่อ นะ เมฆ อ่าเมฆ ลอยลูกโป่งลอยไป ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ ตัวนี้อ่านว่า จักกะจันนะคะเขียนอย่างนี้จักกะจันเขียนอย่างนี้ กระต่าย กระบอก นี่ค่ะกระบอกข้างในโปร่งๆเอาน้ำใส่ไว้ เรียกกระบอก นะคะกระทง อันนี้กระทงใส่อาหารหรือไม่ก็เป็นลอยกระทงพวกนี้ค่ะ ใบตอง นี่ค่ะใบตองลักษณะใบตองที่มาทำ ข้าวต้มมัดประมาณนี้นะคะใบตองกล้วยที่มี ต้นกล้วยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะใบตองตึง อาการต่างจากใบตองธรรมดาใบตองธรรมดาเขาจะยาวๆใบตองกล้วยนี่นะคะแต่ถ้าเป็นใบตองตึงเขาจะเอารูปร่างแบบนี้ นะ กลมแบนๆอย่างนี้ใหญ่ <coughs> ตามไปขอโทษขออภัยค่ะ ไปต่อ ที่หน้าสามสิบหก ทีนี้ไม่มีรูปให้เราเห็นละ นักเรียนอ่านตามคุณครูไปพร้อมคุณครูไปเลยค่ะ เขา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก อูบ แคบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ชาวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด มะเล็ด ธรรมชาติอ่านตัวนี้อ่านว่าธรรมชาตินะคะ แต่ตัวเขียนเขียนอย่างนี้ธรรมชาติค่ะ ไปต่อ ไปที่การบ้านของเราดีกว่า นะวันนี้ยังไม่อ่านเนื้อเรื่องนะคะ ไปไปเปิดทักษะหน้าที่ยี่สิบ อ่ะ ไป ดูคำสั่งเขาก่อน คำสั่งบอกว่า อ่านคำให้เงียนอ่านคำพวกนี้และระบายสีภาพอาหารตามเนื้อเรื่องครัวป่า อ่านคำเนื้อเค็มข้าวปลาผักปลาน้ำพริกอะไรพวกนี้นักเรียนระบายสีแล้วอ่านตามไปนะคะ ไปต่ออีก มีอีกไหมหน้ายี่สิบหก ถ้าโยงเส้นจากคู่ภาพ นักเรียนอ่านว่า เอ้ยอ่านคำทางฝั่งนี้แล้วก็ดูภาพไหนตรงกันก็โยงเส้นไป อย่างเช่นคำว่า อันนี้อ่านว่า พอรออีกอ ริก อ่ะนักเรียนมามองฝั่งนี้พริกอยู่ไหนพริก เห็นแล้วอยู่ตรงนี้ป้าครูจะลากเส้น อือมาเลยค่ะ นะคะ ต่อไป นี่คำว่า พอลออานอ คลานคลานอยู่ไหน อ่ะครูลากเส้นไปตึ๊บ ให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ อ่ะโยงเส้นไปให้เสร็จ ไปต่อการบ้านยังมีอีก เปิดไปนี่นะสามสิบ แต่งประโยคจากภาพ ให้เรียนดูภาพนี้ภาพเป็นภาพอะไร รูปอะไรนะคะตัวนี้ ให้นักเรียนแต่งประโยคตรงนี้นะคะเอาคำตรงนี้มาแต่งประโยคคำว่ายีราฟครูเห็นตัวยีราฟเนาะ ครูก็จะแต่งประโยคว่า แม่ฉันพาฉันไปดูยีราฟทำแบบนี้นะคะวันนี้นักเรียนดูออกไหมรูปภาพอะไร เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอก แพนั่นเองนะนี่ลักษณะแพนะคะแพเป็น พวกไม้ไผ่ผูกติดติดกันหลายๆอันนะ ทำเป็นแพแล้วก็ลงไป ลอยตามแม่น้ำไปนะ เมฆค่ะ ต่อไป นี่อะไรคะ ข้าวหลามอ่ะนักเรียนได้คำพวกนี้มา นักเรียนไปแต่งประโยคนะคะ ต่อไปหมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะ ช่องทางส่งงานคุณครูนะคะ ส่งงานคุณครูมาลีที่ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ อ้าว ลืมค่ะ ลืม คิว อาร์ Code ของคุณครูด้วย คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย